ตอนนี้เขากำลังซนแล้วเขาหมั่นเคี้ยวเขาก็จะแบบหาเพื่อนเล่นอ่ะ แล้วทีนี้ หมดยังหมดแรงยัง หมดแรงเล่นยัง อ้าวอ้าวอ้าว สงสัยเพื่อนยังไม่เคยเปิดบ้านหรือว่ายังไงไม่เคยเห็นเพื่อนเปิดบ้านเลยนะ รับชมอยู่จังหวัดไหนเอ่ยคุณเพน ใช่ไหมถ้างั้นก็ ผ่านแล้วเหรอพี่ เอาไปเลยขอโทษขออภัยขออนุญาตนะคะ เสร็จแล้วเหรออ่ะเข้ามา ผมหมดแล้ว หา หาที่สว่างสว่าง ตรงไหนสว่างสุดนะคะคุณพี่ว่าคุณ เอ ไอ พอดีเราก็ ไปดูคนนู้นคนนี้ <laughs> ไปไปเยี่ยมบ้านเพื่อนพอกลับมาไหม อยู่เฉยๆไหม ขอบคุณนะคะที่ได้มาพูดคุยทักทาย วันนี้พี่เดือนก็อยู่บ้านก็ รอรอรอ แล้วก็ขับไปด้วยเติมน้ำมันไปด้วย จะถึงฝั่งฝันเร็วหรือเปล่าไม่รู้เลย ไม่มีเพื่อนแล้วง่วง หาเพลงมาร้องอีกแล้ว มนุษย์สี่ขาเนี่ย เป็นเพื่อน พอ อ้าวอ้าวอ้าว ไปกินข้าวบ้าง แม่หนูรักฮ่าฮ่าแม่หนูรักขอโทษนะคะจำผิด
เนี่ย
หืม
คนยังคนคือบ่มี
เอียงเกาะแต่คุณผู้ชายบอกว่าอุ้ยร้อน หมุนหลอดเถอะหมุนหมุนหมุนไม่ให้ไม่ให้มันไม่ให้มันมันมันจ้าเขาบอก ออกออกได้โดนขากล้อง แบมแบมพอแล้ว ตอนนี้เขากำลังซนแล้วเขาหมั่นเคี้ยวเขาก็จะแบบหาเพื่อนเล่นอ่ะ แล้วทีนี้ มนุษย์สี่ขาเนี่ย ตะเกียกตะกายจะออกมาอะไรเงี้ย ก็เลยให้เขาได้เล่นให้แบบหมดพลังงาน ขอบคุณที่พาเข้าหลังครั้งแรกนะคะ เดินเที่ยวทั่วราชอาณาจักร ได้ของใหม่ได้ได้ฟ้าขวดไปเล่นแล้ว ไม่กำลังเสริม ไปเปิดบ้านช้าก็ได้ชั่วโมงนึงก็ก็ดีกว่าไม่ได้เนาะ ก็ขอขอโทษคุณพี่มาด้วยนะคะที่ไม่มีเวลาในการเปิดบ้านเนาะ ตะเกียกตะกายจะออกมาอะไรเงี้ย ก็เลยให้เขาได้เล่นให้แบบหมดพลังงานบาทเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้มาคุยเพื่อนที่แบบว่าอ่าที่เคยเคยเปิดบ้านไล่ๆกันนะเงียบๆยังไงไม่รู้แต่ก่อนนี้จะจะเป็นแบบ มัวแต่ไปไปเยี่ยมเยียนเพื่อนเพื่อนเพื่อน ดูเวลาอุ้ยเลยมาแล้ว ขอโทษขออภัย <laughs> ล้อเพลินจะลืมเวลาเปิดบ้านนะน้องเดือนพอวันนี้ขึ้นได้เฮ้ยเราก็ต้องเปิด สิบแปดจุดสามศูนย์ พอมองนาฬิกาอีกทีนึง พูดคุยทักทาย น้องเดินจากก็ เดินไม่ได้อะไรทุกใช่เพราะว่าเพื่อนๆที่ผ่านแล้วก็อาจจะนะคะ คุณยายสมสองวันนี้หาบ้านไม่เจอเลย กินขนม อ้าวลงเล่นเดินเล่นในกันเนี่ยต้องเข้าบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บท่านนั้นก็ลองรับชมอยู่นะคะ แม่นจานไปก่อน ไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วก็เข้ามาเอ๊ะ มานี่มานี่ ไปละ นั่นแหละ ก็ เขามัวแต่แบบว่าจะติดตามกันอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่แวะเข้ามาพูดคุยทักทายค่ะ เดินโดนพัดลมเป่าหน้าเลยง่วงนอน บรรยากาศเย็นๆแล้วอยากจะหลับเลยเนี่ยอืม ใช่ไหมคะ ลองดูนาฬิกาเอ้า คุณพี่เขาบอกสวัสดีนะคะคุณพี่กิติมานะคะ ขอให้เป็นขอให้ ตอนนี้เห็นดวงตาตะมุตะมิค่ะตอนนี้ คุณเพชรผ่านหรือยังคะ ของเดือนก็ย้ำอยู่นี่แหละที่ปสามปสามปสามเพื่อนที่แบบว่าอ่าที่เคยเคยเปิดบ้านไล่ๆกันนะเงียบๆยังไงไม่รู้แต่ก่อนนี้จะจะเป็นแบบไหม อยู่เฉยๆไหม ก็ดูไอ้ตัว ดูไอ้ตัวเล็กไปด้วยค่ะ ตัวเล็กเขาเล่นนะ ขอบคุณนะคะพี่สำรวยที่เปลืดขึ้นเปลืด เดินบ้านนะ เปลืดยากอยู่หรอก หาทาง ไม่มีเพื่อนแล้วง่วง หาเพลงมาร้องอีกแล้ว อนุญาต สวัสดีทักทายอีกท่านหนึ่งนะคะไว้พูดคุยทักทายกันตอนเย็นค่ะ อืม ไม่ต้องยุ่งเลย จะกอดให้ จะกอดให้
Ama
โอ้อะไรขาอะไรบามา
adam moet het niet zo.
นอกนี่กันมาไม่เป็นไร
Helemaal niet.
สังสรรค์อยู่รวมรวมกัน ก็กลับมาค่ำๆนะพี่ กลับมาค่ำๆเขาบอกมาเปิดบ้าน เปิดบ้านขึ้นมาหน้าเพจ เราก็จะเจอคน คนนั้นบ่อยๆบางทีก็นานๆเจอทีบางบางทีในความรู้สึกยังงงๆอยู่นะเอ้ยคุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆ story คุยเพลินไปหน่อยก็ค่อยกลับมา ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่แวะมา